เฮ้ย โรงเรียนประจำ น่าเบื่อ นั่งรถนานเป็นบ้าเลยปวดหลังชะมัดโอ้ยง่วงนอนว่ะ นี่เหรอว่าโรงเรียนประจำ ก่อนอื่นเลยนะ หอพักของเราอยู่ทางไหนเนี่ย ต้องรีบเข้าไปจัดของซะด้วยสิอยากจะนอนสักงีบแล้วอ่ะ มีใครให้ถามทางบ้างไหมเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้คงไม่เจอหอพักของตัวเองหรอกมั้งเนี่ย มีคนอยู่นี่นะ นี่นี่เธอนะเธอ
เอ๊ะ
เธอ
ใครเรียกเราอ่ะ
โอ้หยุดก่อนได้ไหมเนี่ยจะอ้วกกันแน่เหนื่อยจะแย่แล้ว
เอ๊ะ
โอ้ยนั่งรถกันนานนี่นี่เธอน่ะพอจะรู้ทางไปหอพักไหม
หึ มีอะไรเหรอ
หอพักที่แบบนักศึกษาเพิ่งย้ายมาใหม่อ่ะคือฉันเพิ่งมาถึงน่ะเลยไม่รู้ทางไปน่ะขอรบกวนนิดนึงนะ
อ่ะฮะ อ๋อ ได้สิ
อ่าเดินไปตรงไปใช่ไหมแล้วก็จะเจอแยกสี่แยกอ่ะเลี้ยวซ้ายจะมีหมาเดินอยู่อ่าเป็นหออยู่ขวามือ
เฮ้ย ใครวะนะ จะมาทำร้ายผู้หญิงผมเหรอ
แล้วหอพักเนี่ยเขามีอะไรไว้ให้บ้างนะแบบอะไรที่แบบอำนวยความสะดวกเราบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ได้ละ
อืม
เออ
หยุดให้หยุดหยุดหยุด
อ่าใช่ใช่ฮะ ว่าไงครับสุดหล่อเอ้ย
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวต่อยกันทำไมเนี่ย
บ้าอะไรวะเนี่ยก็ถามทางอยู่อะเด็กแค่นี้ดูไม่รู้เรื่องเหรอแล้วมาต่อยหน้าก่อนถามมันใช่เหรอวะ
คุณมาทำอะไรครับ
เอาแล้วไง
คุณอย่ามาหลอกผมเลย
หลอกบ้าหลอกบออะไรวะยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่คุณผมผมไม่เชื่อคุณอะเมื่อกี้ผมเห็นทุกอย่างแล้ว
เฮ้ยใจเย็นก่อน
เห็นอะไรวะฮะ
คือคุณออกไปเถอะ
ใจเย็น
ฮะ
เดี๋ยวถ้าคุณจะมาทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ย
ทำร้ายอะไรอ่ะ เอ้ย
อืม
เฮ้ย อย่าต่อยกัน
คุณล้มผมให้ได้ก่อนเถอะ
ได้เก่งมากใช่ไหม
เฮ้ย บอกว่าอย่าต่อยกันไงเฮ้ย
ก็มาดิ อยากจะเป็นฮีโร่มากๆแต่มองสถานการณ์ไม่ออกเหรอวะ
เออเออ
ฮะ มีฝีมือแค่นี้เหรออืมลุกมาดิ
เออ
โถ่เอ้ย
เฮ้ยไอเสื้อ
เออ
ฮะ
ดำรังแกคนอ่อนแอเหรอคิดว่าจะต่อยตีเป็นนิดหน่อยจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอฮะ
ฮีโร่ที่ไหนมายุ่งอีกวะเนี่ย ถ้าดูไม่ออกว่าใครผิดถูกก็อย่ามาหาตีนมั่วซั่วเลย
คิดว่าจะโกหกฉันได้งั้นเหรอ
มาทำตัวเป็นฮีโร่อีกคนทำไมวะ
คนแบบแกต้องถูกสั่งสอน
โอ้ยหงุดหงิดพูดมากชิบหาย
เข้ามาเลย
ก็มาดิ
ตัวฉันในวัยเด็กก็ได้ตั้งคำถามคำถามหนึ่ง ทำไมสังคมถึงเป็นแบบนั้นได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำถามที่เล็กน้อย แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ผมกลับกระหายในคำตอบนั้นมากขึ้น มากขึ้น และก็มากขึ้น ผมก็ได้คำตอบของคำถามนั้นมา ที่เฟรนคาร์ฟไฮสคูล
อืม อืม อื
เฮ้
ม
นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
ฮะ ไง
นายจัดห้องบ้าอะไรของนายเนี่ย
อะไร วันนี้วันหยุดไม่ต้องรีบก็ได้ไหมอ่ะโอ้ก็แบบยังคิดไม่ออกเลยอ่ะ ของมันเยอะเกินอะไรเงี้ยทำไมอ่ะ
เอาของของนายเนี่ย
มัน
ออกไปดิ
แบ่งใช้ไม่เป็นไรหรอกมั้งที่อ่ะ
มันควรวางตรงนี้ไหม
อ่าโทษทีโทษทีโทษที
แล้วใครแล้วใครสอนให้นายจัดห้องอย่างนี้วะเนี่ย
ไม่ก็จริงๆก็กะจะรีบจัดแหละแต่แบบมันเหนื่อยไงก็แบบนอนดึกอะไรเงี้ยโอ้
เอาของนายไปเลยไป
เฮ้ยก็ขอฝากวางแป๊บนึงจะเป็นอะไรอ่ะนี่แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองขอวางก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวคิดก่อน
เอาไปเอาไปเอาไป
เออเอา
โย่
A few moments later.
แหม่สวยละ
เดี๋ยวฉันไปแล้ว
ไปไหน
ฉันจะเปลี่ยนเปลี่ยนชุด
โอ้ ให้ไปเป็นเพื่อนเปล่า
พูดดิ
อ่ะ
มีเรียนเปล่าห้องเออ่ะ
ไม่มีอะดิอาจารย์ไม่ว่างอะดิเฮ้ยแล้วว่าจะไปนอนชิวๆในห้องซะหน่อยอะ
นายมาดูนี่จิมมาดูนี่
ฮะ
นี่ที่ฉันเปลี่ยนนี่ดูดีกว่าเยอะ ไหมเรียงแล้วเห็นไหม
โอเคโอเคช่างมันเถอะชิวๆแล้ว ใครก็เอาเก้าอี้วางไว้บนนี้ อะไรมีเรียนกันหรอ
โลเด่นไง
วันนี้มีเรียนกันหรอห้องข้างล่าง
สวัสดีครับคุณนิกิ
ใคร
โอ้
วันนี้มีเรียนกันเหรอห้องข้างล่างแล้วนี่ใครเนี่ย
สวัสดีครับ
ห้องบีห้องบีมีเรียนอันนี้เด็กใหม่เราไปเจออยู่ ข้างทางเมื่อกี้เห็นเขายกของมาพอดีเลย
สวัสดีครับผม
อ๋อ ครับนะ
พอดี
เอ็ก
สองวันแรกป่วยก็เลยไม่ได้มานะครับ
ฮะ
ไปดีกว่า
ป่วยเหรอป่วยหลายวันอยู่นะ
เฮ้ยหาทำหาเรื่องที่ทำให้เข้าห้องห้องปกครองได้ก็ดีนะ
ทำไมทำไมต้องเข้าห้องปกครองด้วยเข้าไปคนเดียวดิ เออ
เอาอยากอยากสนิทกับอาจารย์
โอ้ ปิดประตูด้วยดิ
นี่ถ้าถ้าบอกเอางี้จิมเรามาคุยกันถ้าถ้าฉันเจอถ้าเจอถ้าเจอสาวฉันจะจีบสาวถ้าเจอผู้ชายฉันจะข่มขู่ผู้ชาย
อ๋อ จริงเหรอแบดจ้ะ
เออเดี๋ยวเราจะ
วันนี้เอ้ย
เดี๋ยวเกิดก็ไม่
โอเคงั้นที่เราคุยกันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ้าวสวัสดีครับ
อ๋อมาดูหนังสือเฉยครับไม่มีอะไร
นะครับ
อ่าหนังสือ มันเอามีหนังสือไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้ายืมหนังสือทำยังไงบ้างอะ
ก็จะยืมเล่มไหนอ่ะ
ยืมยืมเล่มนี้อะ
ไหน
ยืมนี่เสียอะไรบ้างอะ
ไม่ค่ะ
หรือหรือว่ามายืมนี่นั่งนั่งอ่านที่นี่เป็นเพื่อนดีไหมอยู่อยู่เป็นเพื่อนดีไหม
ชื่ออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้แล้วแต่ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อจิมครับถ้าสมมุติเราเราไม่ยืมเราก็อ่านที่ได้เลยป่ะแบบไม่ต้องกลับอะไรเงี้ย
ห้อง ก็ถูกค่ะใช่ค่ะ
อ๋องั้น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 ไม่ยืมได้ครับอ่านที่นี่เลย
อ๋อโอเคค่ะ หัวหน้าหัวหน้าทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวตกนะ
ขึ้นไปได้ไงอ่ะทำไมซนอย่างนี้วะฮะโอ้
นี่อะสวนนะสวนนะ
เฮ้ย
เออ หลบ
อย่าตีกันในห้องสมุดนะคะ
หลบ ไม่ไม่ได้ตีทักทายบอกรักกันเฉย
ครับ
อ๋อโอ้โห
ๆใช้ความรุนแรงไม่เป็นเลยครับ
มันปิดไว้อ่ะสมุดขึ้นไม่ได้เหรอ ห้องสมุดตอนนี้ใช้ได้แค่สองเหรอเออเว้ยอะไรวะ เฮ้ย
ฮัลโหลครับวรรณรักษ์ครับ มีหนังสือสอนจีบผู้หญิงไหม
อ่าเหมือนจะไม่มีทั้งหมดนี้
เดี๋ยวไปหน่อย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  สวัสดีครับ
ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเวรแล้วเหรอครับ
แบบมุกจีบสาวอะไรเงี้ย
ไม่
เศร้าต้องในเน็ตอย่างเดียว
เหงาเหงาเหงาไหมครับอยู่อยู่คนเดียว ไม่เหงาหน่อยเหรอ เหงาไหม
ไม่
ไม่ไม่เหงาเลยเหรอ
แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วใครเหงา
<laughs> ไม่
นายน่าจะเหงานะดูจากคำพูดอะ
มันนั่งเป็นเพื่อนไงอะไรเงี้ย
จิมมานี่จิมมานี่จิมมานี่มานี่
เก็บเก้าอี้เก็บเก้าอี้กันเด็กไม่ดีเด็กไม่ดีอุ้ยขอโทษครับ
มานี่มานี่มานี่ เอาอาหารไปให้เขากิน
อ๋อ ทำทำงานคนเดียว หิวครับอยู่ตรงเนี้ยมีข้าวกินไหม
อ๋อมีนะ
เขาไม่คุยเลยกันนายอ่ะ อะทำไมเขาถึงไม่คุยกันนายอ่ะ
ไม่ได้ไอ้ไอ้คือผมแบบผมอยากมาขอเบอร์ติดต่ออะไรเงี้ยได้ไหม
อ๋อไม่มีเน็ตค่ะ
เออที่นี่มีเน็ตไหมผมเห็นกล่องไวไฟ
ไม่มีไม่มี
มี เดี๋ยวนี่ไงผมยังมีเน็ตเลยเนี่ยมันมีกล่องไวไฟ
ไม่คือเพื่อนผมอยากจะเนี่ยอยากจะไปติดต่อเรื่องหนังสือว่าจะ
เผื่อยืมหนังสืออะไรเงี้ยผมมันไม่ต้องวิ่งมาไกลไงเดี๋ยวมันไม่มีอะไรเงี้ย
ใช่จะได้ติดต่อง่ายขึ้นไง
ถูก ถูก
บางทีเพื่อนผมไม่ค่อยรู้แบบเกี่ยวกับหนังสือเยอะ
ถูกเอ้ยผมเห็นกล่อง Wi-Fi
เอ้ยเอางี้เอ้ยแต่ว่าประเด็นคือโทรศัพท์ฉันหายอ่ะ
อ๋อ
เออพอดีเออโทรศัพท์มันหายไปไหนไม่รู้อ่ะรบกวนโทรหาได้ไหมครับชื่อ Packawat อะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อ อยู่เป็นเนี่ยอยู่เป็น
แปลก
เออ โทรศัพท์หายเหรอ
โทรที่ให้หน่อยได้ไหมครับ
โทรศัพท์หายเหรอ
ใช่ใช่ชื่อ Packawat อ่ะ
งี้ต้องยืมงี้ต้องยืมของเขาเลยดิ อย่างเงี้ย
อะไรนะ
งี้ต้องยืมโทรศัพท์เขาโทรหาดิจะได้คืน
ใช่ไม่รู้วางไว้ตรงไหนในในห้องสมุดอ่ะหอสมุดอ่ะ
ห้องสมุดเหรอเป็นลืมข้างนอกเขาเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่รู้อ่ะก็ รบกวนโทรหา Packawat หน่อยได้ไหม
ขอยืมโทรศัพท์แป๊บนึงได้ไหมครับผมจะโทรหา โอเคโอเคยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยได้ไหม
เขาให้แล้วอ่ะ เพิ่งใช้โทรศัพท์ครั้งแรก
ทำจริง
เออยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้โหลดแอปอะไรเลย
โอ้
ไหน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 
คนที่นายชอบ
เฮ้ยนั่นแฝดน้องมันนี่กูไปเคลียร์แล้วกูวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยได้ข่าวว่าหอหญิงมีคาเฟ่แล้วเหรอทำไมหอหญิงบ้างอะเธอ
ไม่ถามอาจารย์
ในมันกลางอ่ะ
<laughs> เธอพูดแรงเกิน
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย นายโดนต่อยแล้วเหรอ
อ๋อ
ตะกิดเฉย
มานี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เป็นอะไรไม่ได้จะทำอะไรเนี่ย
ยังไม่ได้คืนหนังสือแล้วน่ะ
พี่ชายไปไหนเนี่ยพี่ชายเราไปไหนเนี่ย ไม่ไม่ พี่ชายเราไปไหนพี่ชายเราอยู่ไหน อุ้ยโทษ
ใช่เราไปนอนแล้ว
พี่ชายแกนอนแล้วเหรอจริงหรือเปล่า
จริง
ทำไมวันนี้แกดูไม่ซ่าเลยวะแกเป็นไรอะ
ดูตาสิ
โดนอะไรมา
ไม่รู้
จริงเหรอ
ไม่รู้จริงเหรอ
คนแถวนี้แถวนี้โอ้ออกนอกเรียนไปนะ
มันอยู่ในโรงเรียนอยู่แกตาบอดปะเนี่ย แกอยู่นี่แกอยู่ ไม่คือ
ได้ข่าวปากโป้งเหรอเรา
คือคือ คือแบบพักเนี้ยเพื่อนเรามาอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะดิ
เมื่อวานพูดว่าอะไรบอกว่าอย่าให้ใครรู้ไง ปากโป้งเหรอเราอ่ะ
โอเคไปต่อยกันมาเหรอเมื่อวานมึงไปต่อยมาเหรอ
ก็ มันทำตัวซ่า
ทำตัวซ่าเหรอ อุ้ย เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเคลียร์กี้ให้มึงเคลียร์มันนิดนึง ฮัลโหลครับไปไหนกันนี่
อยู่ไหน
อะไรอ่ะมีปัญหาอะไรกันนะ
ไม่มีอะไรเลยจานผมมาฉี่เฉย
เอาหรออุ้ยไหนอยากเห็นตอนฉี่อะฉี่ยังไง
อ๋อเอามันตอนนี้ไม่ได้จานไม่ปวดอะไรเงี้ย
เอาหรอโอ้เสียดายว่ะไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ใช่ ใครใครใครเป็นคนพามา
เดี๋ยวอาจารย์ขอกลับก่อนเออหอหญิงอ่ะอาจารย์ทำคาเฟ่ไว้ให้อ่ะ
จานแล้วหอผมอ่ะแล้วหอผมอ่ะ
อ๋อหอชัยขึ้นอยู่กับ
ไปหาอะไรกินดีกว่าไป
ขึ้นขึ้นอยู่กับไอ้นี่ขึ้นอยู่กับอาจารย์เอิร์ธ
โอ้งั้นไม่น่าได้แล้ว
<laughs> นี่อาจารย์เอิร์ธไม่ย้ายหอชายไปอยู่กลางป่าก็ดีแค่ไหนแล้ว
อาจารย์อาจารย์ไม่ อาจารย์ไม่อ่านเคราะห์ผมหน่อยเหรอหรือไม่ให้ผมใช้คาเฟ่จานได้อะไรเงี้ยนิดนึง
อ่าไม่ได้อาจารย์มันคงไม่ได้จริงๆเพราะว่าคาเฟ่ทำมาเพื่อผู้หญิงอะเนาะ
โรงอาหารโรงอาหารไม่น้ำกินสักแก้วด้วย
อาจารย์ผมก็เป็นผู้หญิงนะ
ซ้ำจาน
อ่าโรงอาหารไม่มีน้ำเพราะว่าไม่มีปัญญานะจ๊ะ
ไม่
รู้เหมือนกันมึงโกหกโทษกูเล่นมุกที่อะไรไม่รู้อ่า
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
คนคนเยอะเกินตอนนี้
ทำอะไรกัน
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
คุณเพื่อนผมทำอะไรคุณเหรอมึงทำอะไรมึงทำอะไรเขาเออ
ยัง
เอาเอาเอามึงจะเอาอีกคนได้ไหมฮะ
อ่ะมึงมึงพูดเรียกกูเหรอ
มึงเอาแกกูหืมหืมมึงเอาแกกู
โอเคไหม
มึงเพื่อนกูจริงปะเนี่ยมึงจะเอากับกูนี่จริงปะล่ะ
อ่ะเอาปะล่ะ
คนเยอะคนเยอะเดี๋ยวมึงไปเคลียร์กูทีหลังก็ได้
แต่มึงก็เคลียร์กูทีหลังเหมือนกัน
จะมามุงอะไรกันเนี่ย
เมื่อกี้ไอ้ยอก็ดิ
ย้อนทำอะไรอ่ะ
ยอมันทำร้ายเด็กอ่ะเองก็อยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ
กูอยู่นู่นกูอ่านหนังสืออยู่
ก็ถ้ามันคุยดีๆตั้งแต่แรกมันมันก็ไม่มีกำลังหรอก
ไม่อะไม่แล้วแล้วถ้ามันทำจริงๆแล้วมึงเดือดร้อนอะไรวะ
ก็ไม่รู้ว่าก็ไม่อยากให้ใช้กำลังขนาดนั้นน่ะ
ไอ้นั่นมันนิสัยไอ้นั่นมันนิสัยไม่ดีมันโดนบ้าง
ฉันก็ไม่รู้หรอกว่านิสัยดีไม่ดีแต่ก็ไม่ควรใช้กำลังขนาดนั้นไหมอะ
ทีหลังมึง
ก็คุยกับมันดีๆแล้วมันไม่ฟังอ่ะ
ทีหลังมึงทำก็หลบๆหน่อยเฮียผู้หญิงชอบ
แต่แต่แต่
เมื่อกี้อย่างน้อยมึงซีนนะมึงแบบมึงไม่ปกป้อง
กูเท่อยู่นะกูเท่อยู่นะ
เออเท่อยู่เท่
สักพักของกูเป็นคนใช้กำลังแก้ปัญหาอีก
เออ ไม่หอมึงห้ามกูไงเมื่อกี้มึงห้าม
โอ้
อ่านว่านั่นแหละก็คุยกับมาดีแล้วมันไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็แค่ก็สะกิดนี้แค่สะกิดเองไม่ได้ไม่ได้ใช้แรง
ไม่เป็นไร แผลมันตายหรอกกี้โอ้
กิด สกิด กี้เหรอฉันชื่อนิกินะโทษที
ไม่กูเรียกไงกูมันมันยาวเออไม่
นิกกี้ไงนิกกี้นิกกี้
นิกกี้เหรอ
ได้ไม่ได้เหรอ
ก็ก็ได้ก็ได้
อะไร โอ้ยกู มึงมึงเป็นคนพาอาจารย์มา
ไม่ไม่ใช่กูกูจะไปห้าม
ใคร ใครพาอาจารย์มา
ไม่ไม่รู้เหมือนกันอะ
มึงบอกกูที่มึง
ถ้ารู้แล้วทำไมอะไม่บอกหรอก
เอ้ยมึงเพื่อนกูจริงปะเนี่ย
ก็ใช่แต่แบบความรุนแรงมันก็ไม่ถูกต้องหรือเปล่า
ไม่มึงมึงเคยเห็นกูทำอะไรดูแลใส่คนอื่นไหมกูเอาแบบมึงอยู่กับกูมาตั้งแต่ห้องเรียนมา
ก็เห็นอยู่กับยอก็ยอมันใช้ความรุนแรงนี่
ปิดที่มันนี่ไม่เกี่ยวกับกูนี่
ก็ใช่แต่แบบก็สมรู้ร่วมคิดกันไม่ใช่เหรอ
ไม่กูไม่เกี่ยวเลยกูยืนขอหนังสืออ่านหรือถามมายองเนี่ยกูแย่งกันตั้งนานแล้ว เออ
คุยกับมันดีๆแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะไอ้น้องไอ้แฝดน้องอ่ะ
เราก็อย่าไปทำมันเจ็บขนาดนั้นอะ
เออวันหลังก็วันหลังมึงบอกมันหน่อยแล้วกันนะเออ
มันสงสารมัน ไม่ไม่ใช่เบาๆแบบไม่ต้องทำเลย
เอาจานจานไปไหนมาจานเขามีคาเฟ่แล้วหอหญิงอะผมอยากได้คาเฟ่บ้างอะ
ใช่ใช่ใช่
ผมจะได้คาเฟ่บ้างอะจานจานไปดูดิฝั่งนู้นน่ะผมอยากได้บ้างอะจานเว้ย จานจานจานให้ผมอยู่
ไม่เหมาะหรอก
ป่าเขางี้ไม่ได้ผมลำบากนะ จานพูดเป็นปะเนี่ยจานเป็นอะไรเจ็บคอเหรอลำคอจานเป็นอะไรอะจาน เอ้าจานหาย
ไอ้มีอะไร
ผมอยากได้คาเฟ่บ้างอะจานในใต้ใต้ชั้นเราอะมันต้องมีบ้างปะ
คาเฟ่เหรอ
เออ
เอาไปทำไม
มันสะดวกไงจานไม่ต้องวิ่งไกลโรงอาหารอะ
เฮ้ย
จิมจิมรู้เปล่า ที่ฉันตามอ่ะฉันก็ได้รู้อะไรบางอย่าง
ว่า
ไอ้หมอนั่นอ่ะแอบเข้าหอ
ใช่หรอ จานมันแอบเข้าหอหญิงจาน
แต่อาจารย์รู้ละ
เออจะรู้ละ
อาจารย์ไม่เข้าหอหญิงไง
ไอ้จานผมอยากได้คาเฟ่ผมอยากได้คาเฟ่มากๆเลยจานจานทำให้ผมได้ไหม
เอาไงจะเคลียร์ไอ้คนเข้าหอหญิงหรือจะเอาคาเฟ่
เอาคาเฟ่
เอาคาเฟ่อ่ะไอ้เรื่องนั้นอาจารย์ตัดทิ้งนะ
ได้
โอเคแล้วคาเฟ่ใช่ไหมเห็นข้างหน้าอาจารย์ไหม
ไม่จานจานจะหนีจานจานส่งส่งนะ
อาหารพื้นบ้าน
จานจานเห็นหรือยังเนี่ยจานเห็นหรือยังจานจานเห็นตัวนู้นหรือยังเนี่ย
อุ้มจานไป
ไม่ผมไม่ได้อุ้มผมกดผิดจาน
ไม่ลืมแล้วเหรอเวลาเจอจานต้องทำไงก่อน
โอ้ยจานผมไม่ได้แป๊บนึงนะ
อยู่ห้องไหน
ห้องห้องห้องอาจารย์ครับ
เออห้องอาจารย์ก็ต้องทำห้องอื่นไม่เป็นไร
มันคือท่าไหน
หนึ่ง หัวหน้าห้องเฟลคุง
มึงด้วยมึงด้วย แอคแท็กหก
ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถาม
อ้าว
แค่บอกว่าเวลาเจอหน้าให้ทำท่านี้
โอเคโอเค
จะได้คาเฟ่ใช่ไหมอยากเอาตรงไหน
ตรงไหนอาจารย์ใต้หอน่ารักน่ารัก
ไม่
เอ้ยนี่นายไปต่อยหน้าไอ้แฝดทำไมวะ
กูเหรอ
เออมึงอ่ะ
กูต่อยตอนไหน
อาจารย์ครับ พอดีมี
เอาไง
คนบอกว่าเขาต่อยหน้าแฝด
ย้อมเป็นอย่างนี้เหรอ
อะไร
เว้ยมันให้กูเหรอมึงมึงมึงไปเอา
ไหนไหนแฟดคนไหนคู่
กูอะไรมันเออ
มันเองอ่ะ
ไหนคู่ไหน
ไม่กูไม่คุยกับมันเรื่องอื่นมันคิดเองเออเองไปหมดเลย
เอ้ยอย่าวางจานนี่อย่าวางจาน
ศิลปินตัวจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนีไปหนีไป
มานับกันที่ยอดวิว
คนนี้บอกฉัน
ใครใครบอก
แฝดบอกฉันมา
มา
ว่านายเป็นคนต่อย
กูต่อยมันตอนไหนกูยืมหนังสืออยู่มึงไปถามคนชื่อเบลก็ได้จริงๆอ่ะ กูอยู่ห้องเดียวกับมึงนะเว้ยกูเคยทำอะไรแบบนั้นปะกูก็ยังไม่ได้
เอาไปเรียกคนชื่อเบลมา
ใช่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 
ทำเลยเลยย้ายมา
ไม่ไม่ไม่ไปเรียกคนชื่อเบลมา
ไอ้ฮาวไอ้เหี้ย
ฉันแค่จะหยอกเล่น
ไอ้ห่ามึงทำทำไมเนี่ย
ไปเรียกคนชื่อเบลมา
มึงทำทำไม
จะหยอกเล่นเฉยๆ
เดี๋ยวนะเอา
อาจารย์ครับผมขอโทษครับผมแค่จะหยอกเล่นเพื่อนผมเฉยๆครับ
หนึ่ง
จะทำโทษมันจาน
การทำโทษมัน
ไม่จานให้เรียกไปแล้ว
ไอ้เฮ้ยนุ่น เฮ้ยสวัสดีครับ
เดี๋ยวฉันอ่าหนีก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
เว้ยหนีไปคู่เลยหนีที่รอหาอะไร
ไปเร็วเฮา เฮ้ยชาร์จแบต
แอบแอบในห้องน้ำคนละห้องแล้วกัน
อุ้ยอาจารย์นับเร็ว อาจารย์นับเร็ว
อาจารย์นับแล้วอาจารย์นับแล้วไอ้ห่าว
อาจารย์นับเร็ว
ช่างมันเถอะแอบก่อน
หาทำไมมึงทำอย่างนี้วะเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอาจารย์มาเดี๋ยวบอกว่าไม่เห็นแล้วกันนะใช่ปะ
จะไปรู้ไหมเนี่ย ได้
โอเคโอเคโอเค
ใช่บอกว่ามันวิ่งลงมาข้างล่างแล้ว
โอเคโอเค
ทำไมวะทำไมมึงต้องหางานให้กูด้วยวะเพื่อน
เห็นมันน่าเบื่อ
คือกูยังมีเรื่องไม่ได้หรือเปล่ากูยังต้องออกกูยังต้องแข่งรู้ไหมเดี๋ยวโค้ชไม่ให้แข่งรู้ไหมเนี่ยโอ้
อ่ะเดี๋ยวก็ชินนะโรงเรียนนี้มัน
ไม่ได้ผิดที่โรงเรียนผิดที่มึง
อ๋อโทษที โรงเรียนนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อน
โอ้
อย่าไปสนใจเลย
ย
ส่วนฉันมันก็ดีอะมันตั้งเกิดแล้ว
อะไรนะ จะดีวะ
ตัวฉันมันดีมาตั้งแต่เกิดแล้ว ส่วนโรงเรียนมันผิดด้วย
อ๋อทำมันคือถูกใช่ไหม
ใช่แล้วฉันถูกตลอด
โอ้ย เปิดทำไมเนี่ย ไปยังว่าจะไปยังวะ สามเดี๋ยวออกพร้อมกันนะ โอเคไหมพร้อมกันสอง
สาม สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ฮะแน่ มึงนะ เอางี้เอางี้เอางี้ โอเคทางสะดวก เชื่อมไฟก่อนเชื่อมไฟก่อนเชื่อมไฟก่อน ทางสะดวกทางสะดวกไม่น่ามีคนแล้ววะเรารีบออกไปดีกว่าไหมถ้าเขาเข้ามาจะได้ไม่เจอเราไงในตึกนี้ มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย หาเว้ย
มานี่ มานี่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 
จานผมเกี่ยวอะไรอะจาน
หยุดหยุดหยุด
โอ้ยจาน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 พอแล้วจาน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 โอ้ยจาน
นี่คือครั้งที่หนึ่ง